แล้วก็ต้องดูเอาในแง่หลักการกันต่อเนี่ยท่านผู้ชมฮะด้วยความเคารพจริงๆนะ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทท่านก็บอก ไม่ขอรับหลักการไอ้การอบรมกสเพราะเป็นการเอาเปรียบประชาชนและตำรวจที่มีความรู้ความสามารถ ก่อให้เกิดการเลื่อนขั้นที่ไม่เป็นธรรมการเลื่อนตำแหน่งสายฟ้าแลบ จากสิบตำรวจตรีหญิง ก็เป็นประเด็นหรือก่อนหน้าก็เคยเป็นข่าวคึกโครมจำได้ใช่ไหมน้องไบร์ท
อืม
สิบตำรวจโทหญิงคนหนึ่ง
ที่สวค่ะมีข่าวกับสวท่านหนึ่งอ่ะ
จำได้ไหม
จำได้
ที่เป็นสิบตำรวจโทหญิงแล้วไปประจำการทางใต้
ค่ะชื่อชื่อชื่ออยู่ที่นั่น
ทั้งที่ตัวไม่ได้ไป แล้วก็ไปเอาทหารมาเป็นลูกน้องอีก
ค่ะ
มารับใช้อีก
ที่บ้านที่ราชบุรี
จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ท่านเสรีพิศุทธ์อธิบายหลักการนะครับท่านผู้ชมครับว่ากรณีการวิพากษ์วิจารณ์ที่ว่านี้เนี่ย ปกติ ตำรวจสัญญาบัตรคือในร้อยร้อยตำรวจตรีผู้หมวด ปกติจะรับจากคนจบในร้อยตำรวจมาดำรงตำแหน่งร้อยตำรวจตรีหรือไม่ก็รับผู้จบปริญญาตรีสาขานิติศาสตร์บัณฑิตหรือรัฐศาสตร์บัณฑิต
ค่ะ
รวมถึง
ถ้าต้องการผู้ที่มีความรู้ความสามารถด้านอื่นนะคะก็จะไปดูคนที่จบปริญญาสาขาอื่นอย่างเช่นสาขาวิศวกรรมศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สมัยที่พลเอกเสรีพิศุทธ์ท่านบอกท่านเป็นผบตรเนี่ยท่านยกระดับนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรขึ้นก็คือคนจบปริญญาตรีเนี่ยท่านให้เข้ารับตำแหน่งระดับนายสิบเท่านั้น
อืม
ท่านไม่ได้ให้ตำแหน่งร้อยตำรวจตรีคือเพื่อให้ตำรวจชั้นประทวนมีความรู้ความสามารถมากกว่าปัจจุบันค่ะ
อืม
พอเข้ามาเป็นตำรวจก็ให้เวลาในการสอบเลื่อนขั้นเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรซึ่งมันจะเป็นลักษณะของการแข่งกันภายใน
ก็หมายถึงในยุคพลเอกเสรีเนี่ยจบปริญญาตรีก็ได้สิบ
ใช่ถ้าเข้ามาเป็นนายสิบแล้วเดี๋ยวค่อย
แล้วคุณก็ไปสอบแข่งขันกันเองที่จะเลื่อนจากชั้นประทวนมาเป็นสัญญาบัตร
มาสอบแข่ง ใช่ค่ะ
หลักเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
อีกส่วนหนึ่งท่านบอกท่านก็รับจากผู้ที่จบเนติบัณฑิตนะคะเอามาเป็นพนักงานสอบสวน
อันนี้สำคัญ
ค่ะ
อืม
คือยุคที่ท่านเป็นผบตรท่านบอกบุคลากรตำรวจจะเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ
ประทวนก็ยังปริญญาตรีได้
ใช่
และจะอยากจะเติบโตไปสอบแข่งขันกัน
ก็เป็นสัญญาบัตร
แต่ ประเด็นปัญหาไอ้หลักสูตรกอสเนี่ยเป็นการเอารัดเอาเปรียบประชาชนทั่วไป
คือท่านบอก ใช่คืออ่ะเข้ามาเป็นสิบตำรวจตรีก่อนพอไปอบรมกอสเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ได้เลื่อนเป็นสัญญาบัตรเลยเรื่องนี้ท่านบอกท่านไม่รับเพราะเป็นการเอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนทั่วไปไม่ก่อให้เกิดการแข่งขัน
นี่ฮะ กรณีก็เหมือนกับสิบตำรวจโทหญิงกรกสิผมเอ่ยชื่อแค่นี้ก็แล้วกัน ที่มีข่าวกับสว กรณีนี้เหมือนกันเลยอัตราว่างแทนที่จะรับสมัครเป็นการทั่วไปให้ประชาชนคนมีความรู้ความสามารถเข้ามาเป็นตำรวจก็ไม่ทำ
กักเอาไว้เสร็จแล้วก็เปิดเงียบๆเป็นการภายในแล้วก็อ้างว่าขาดแคลน
อ้างว่าขาดแคลน หมายความว่า
ผบ.อยากจะเอาใครเข้ามารับราชการบ้างล่ะก็บรรจุลูกหลานเหลนพรรคพวกญาติพี่น้องหรือทหารขอมาการเมืองขอมาก็บรรจุเข้าไป
อืมนี่ ไล่เรียงละเอียดเลยน้องไป เพราะฉะนั้น ก็เลยตั้งคำถาม ต้องปฏิรูปเลยโดยสรุป เพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่ตรงหลักสูตรแล้วก็เส้นสาย จะบอกหลักสูตรเป็นปัญหาไหมก็ไม่เชิงถ้าทำตามกฎเกณฑ์อย่างเคร่งครัด
ค่ะ
เป็นต้นว่าทายาทของตำรวจเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ สาขาวิชาที่ขาดแคลนจริงๆจำนวนมันก็คงจะประมาณนี้
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่หลังๆมันกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งและด้วยความเคารพกรุณาเปรียบเทียบสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ท่านผู้ชม เรารู้ใช่ไหมว่าหลักสูตรที่ผ่านกส แปลว่ากลุ่มนี้เนี่ย ขาดแคลนเนี่ย น้องไบรท์
อืม
อบรมปีละสี่ครั้ง
ค่ะ
รุ่นละเท่าไหร่
รุ่นละสามร้อยคน
สามร้อยรวมเป็น
ค่ะหนึ่งพันสองร้อยคนต่อปี
ขณะที่โรงเรียนน้อยนายร้อยตำรวจซึ่งฝึก สร้าง ตำรวจโดยตรง ปีละเท่าไหร่
สองร้อยคน
ตกลง
ค่ะ
กำลังหลักของตำรวจ คือกำลังหลักที่มาจากทางนี้อ่ะ ปีละพันสอง กำลังหลักที่ผ่านโรงเรียนร้อยตำรวจซึ่งเขาต้องสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารย้ายเลือกหน่วยมาอยู่ตำรวจ ปีละสองร้อย
ค่ะ อืม
และการเติบโตเป็นไงต้องไปต้องบอกอีกคนจบโรงเรียนร้อยตำรวจ
คือถ้าเป็น คือเรียนกันสี่ปีนะคะนักเรียนในร้อยตำรวจเรียนสี่ปีเสร็จแล้วก็พอจบปุ๊บจะได้ยศร้อยตำรวจตรีเลย
เรียนสี่ปี ซึ่ง
ครองยศนี้หกเดือนจากนั้นก็จะมาเป็นร้อยตำรวจโทครองยศนี้ไปอีกสองปีแปดเดือนแล้วก็จะขึ้นเป็นร้อยตำรวจเอก
ต้องครองยศไปเจ็ดปี
ถึงจะเป็นพันตำรวจตรี
ลองเปรียบเทียบกับกสสิ
กอสเนี่ยเริ่มต้นด้วยยศสิบตำรวจตรีแล้วก็อบรมแค่สามเดือนก็จะขึ้นมาเป็นร้อยตำรวจตรีเลยค่ะ จากนั้นก็ครองยศไปแปดเดือนขึ้นมาเป็นร้อยตำรวจโท แล้วก็ครองยศสองปีแปดเดือนขึ้นมาเป็นร้อยตำรวจเอกแล้วก็จะเหมือนกับผู้ที่จบนักเรียนในร้อยตำรวจก็คือครองยศมาอีกเจ็ดปีก็จะขึ้นเป็นพันตำรวจตรีได้เลย
อืมนี่ฮะท่านผู้ชมครับ ผมเนี่ยติดใจเรื่องจำนวนหวังว่าจะไม่จริงนะ หวังว่าข้อมูลจะผิดพลาด นี่กลายเป็นว่าเราไปเจอตำรวจที่ทำงานอยู่ ปีละสองร้อยเท่านั้นเองนะที่โรงเรียนร้อยตำรวจสัมพันธ์ท่านผลิตออกมา
ค่ะ
แต่ที่เป็นหลักสูตรพิเศษเนี่ย ถ้า ปีละสี่รุ่นนะ
อืมรุ่นละสามร้อยคนค่ะ
มันเยอะมากจริงๆนะ อ่ะว่ากันต่อไปอีกเนี่ยน้องไบร์ท